TV ประชาชน กำนันเผ่นชี้แจง กรณีแจกเงิน 5,000 บาท
ครับผมนายอุดมกันม่วงหรือกำนันเผ่น ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต1จังหวัดนครเบอร์3นะครับหลังจากที่มีข่าว ดังไปทั่วประเทศในเรื่องของการที่ผมได้ถูกหวยรางวัลที่1 24 ล้านนะครับแล้วก็มีผู้แอบอ้างผู้ไม่ประสงค์ดี นะครับเอาไปลงเฟซลงไลน์ในเรื่องของการที่ว่าผมกำนันอุดมกันม่วงหรือกำนันเผ่นนั้น จะแจก พี่น้องประชาชนคนยากจนคนละ 5,000 นะครับอันนั้นถือว่า เป็นข่าวปลอมนะครับผมไม่เคยคิดจะทำ นะครับไม่เคยคิดจะทำถ้าทำผมทำด้วยใจตัวผมเองนะครับผมมีเป้าหมายของผมอยู่แล้วแต่ในเรื่องที่มีการโปรโมทอยู่ทุกวันนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก นะครับเกิดมาจากสมองคนที่ ไม่มีบันสมองนะครับคนที่ไม่หวังดีกับผม คนที่คิดไม่ดีกับพี่น้องประชาชนคนที่ไม่มีความคิด ดีกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับผมยืนยันอย่างชัดเจนว่า ทุกอย่างไม่เป็นความจริงนะครับตามที่กระแสออกมาว่ากำนันเผ่นจะแจกพี่น้องประชาชนคนยากจนคนละ 5,000 นะครับก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบทั่วกันว่าทุกอย่างเป็นข่าวปลอมทั้งหมดครับขอบคุณครับ
TV ประชาชน